จะเป็นอย่างไรหากคุณต้องติดอยู่ท่ามกลางฝูงฉลามนับสิบ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Capsized Blood in the Water ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน 79 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ หากใครพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สร้างขึ้นมาจากเรื่องจริงในปี 1982 ในชายฝั่งแห่งหนึ่ง นักเดินทางกลุ่มหนึ่งกำลังจะออกเรือเพื่อเดินทางไปยังฟลอริดา ทุกคนกำลังเก็บข้าวของและของจำเป็นต่างๆ ให้พร้อมในการเดินทาง แบลดหรือหนุ่มคนนี้ได้ติดต่อไปหาจอห์นหรือเจ้าของเรือเพื่อขอติดเรือไปยังฟลอริดาด้วย ทั้งสองได้คุยกันสักพัก ก่อนที่จอห์นเนี่ยจะได้รู้ว่าแบลดไม่เคยออกเดินเรือมาก่อน จอห์นเนี่ยจึงได้ต่อว่าและได้พูดจาดูถูกแบลดไป เพราะอย่างน้อยเขาเนี่ยก็ต้องการคนที่พอมีประสบการณ์เรื่องการเดินเรือ หรือไม่ก็คนที่พอจะสามารถช่วยทำหน้าที่อะไรช่วยเขาได้ ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ เม็กหรือแฟนสาวของจอห์นเนี่ยก็ได้เข้ามาขัดจังหวะ และบอกให้จอห์นช่วยพาแบลดไปด้วย โดยเธอได้พยายามเกลี้ยกล่อมจอห์นหรือแฟนหนุ่มของเธอ จนสุดท้ายจอห์นเนี่ยก็ยอมใจอ่อน และตัดสินใจให้แบลดร่วมเดินทางไปกับพวกเขาได้ แบลดจึงได้เข้าไปขอบคุณเม็กที่เธอช่วยพูดกับจอห์นให้เขา จากนั้นหญิงสาวอีกคนเนี่ยก็ได้เข้ามาแนะนำตัวกับแบลดและบอกว่าเธอเนี่ยมีชื่อว่าเดฟ ส่วนผู้ชายอีกคนเนี่ยมีชื่อว่ามาร์ค ทั้งสองเป็นเพื่อนของจอห์น ซึ่งหลังจากที่ทั้งหมดจัดเตรียมของกันเสร็จ พวกเขาจึงเริ่มออกเดินทางกันทันที โดยมีจุดมุ่งหมายก็คือฟลอริดานั่นเอง หลังจากที่ออกเดินทางมาได้สักพัก ทุกคนก็ได้พักกินข้าวกัน โดยในระหว่างทานอาหาร มาร์กเนี่ยจึงได้ขอร้องให้จอห์นช่วยเดินทางไปที่โบฟอร์ดก่อน เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้แวะรับสาวคนหนึ่งที่เขานัดไว้ จอห์นเลยตอบปฏิเสธไป เพราะพวกเขาจัดเตรียมอาหารมาแค่ 5 คนเท่านั้น และอีกอย่างมาร์กเนี่ยก็ชอบทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว เขามักชอบขอร้องให้จอห์นช่วยแวะรับสาวๆของเขาอยู่เสมอ อย่างครั้งล่าสุด พวกเขาทุกคนเนี่ยก็ต้องเสียเวลารอสาวของมาร์กอยู่เป็นชั่วโมง เพราะงั้นครั้งนี้จอห์นเลยจะไม่จอดแวะรับใครอีกแล้ว มันเลยทำให้มาร์ครู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก และได้พานำเอาจานอาหารของเขาไปให้แบลดล้างให้ แบลดจึงพยายามจะนำมันไปล้าง แต่จอห์นเนี่ยก็ได้ห้ามเขาไว้ซะก่อน โดยจอห์นได้สอนแบลดว่าอย่าเป็นคนยอมใครง่ายๆ เพราะไม่อย่างนั้นเขาเนี่ยจะถูกคนพวกนั้นกดขี่ข่มเหงไปตลอด ในเวลาต่อมาทั้งหมดได้ออกเดินทางกันต่อ จนกระทั่งจู่ๆแบลดเนี่ยก็ได้สังเกตไปเห็นสัญญาณของพายุที่กำลังพัดพามาทางพวกเขา ตัดมาที่ยามชายฝั่งทั้งหมดได้รับรายงานเรื่องพายุลูกใหญ่ที่กำลังก่อตัวขึ้น แต่กลับมาที่ทุกคน ตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังเตรียมพร้อมกับพายุฝนที่กำลังจะมาในไม่ช้า จอห์นได้ลงไปหากล้องส่องทางไกลที่ใต้ท้องเรือ จากนั้นเขาเนี่ยก็ได้พบมาร์คที่กำลังนอนเมาอยู่ จอห์นจึงได้พยายามถามเขาว่ากล้องส่องทางไกลเนี่ยหายไปไหน เพราะเขาเห็นว่ามาร์คเนี่ยเป็นคนใช้มันเป็นคนสุดท้าย ซึ่งมาร์คเนี่ยก็ไม่รู้ จอห์นเลยบอกว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยต้องเตรียมพร้อมกับพายุฝนที่กำลังเคลื่อนตัวมา โดยหลังจากที่คุยกันได้สักพัก จอห์นเนี่ยก็เห็นแล้วว่ามาร์คเมาเกินไป และไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้ จอห์นจึงมอบหมายหน้าที่ให้มาร์คเป็นคนคอยเฝ้าวิทยุสื่อสาร และหากมีใครติดต่ออะไรมา ก็ให้รีบไปรายงานเขาทันทีณสำนักงานของยามชายฝั่ง รายงานล่าสุดได้บอกว่ามีพายุขนาดใหญ่2ลูกกำลังเคลื่อนตัวเข้ามา เขาจึงทำการติดต่อไปเตือนเรือทุกลำที่อยู่บริเวณนั้นทันที ซึ่งมาร์กเนี่ยก็ดันเมาหลับ เขาจึงไม่ได้ไปรายงานเรื่องนี้ให้จอห์นฟัง และไม่นานเรือของพวกเขาก็ได้เผชิญหน้ากับพายุลูกดังกล่าว จากนั้นมาร์กเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นและรีบตามไปช่วยทุกคนในภายหลัง ทุกคนได้พยายามอย่างสุดกำลังเพื่อช่วยให้เรือของพวกเขาผ่านพายุลูกนี้ไปให้ได้ โดยจอห์นได้พยายามติดต่อไปขอความช่วยเหลือจากทางชายฝั่ง ซึ่งในเวลาเดียวกันในขณะที่เม็กกำลังเก็บข้าวของบนเรืออยู่นั้น เธอเนี่ยก็ดันบังเอิญไปโดนประตูของเตาอบตกลงมาบาดขาจนได้รับบาดเจ็บ จอห์นเลยต้องรีบมาทำแผลให้เธอ และสั่งให้แบรดพยายามติดต่อขอความช่วยเหลือไปหายามชายฝั่ง และไม่นานยามชายฝั่งเนี่ยก็ได้ติดต่อกลับมาหาพวกเขา จอห์นเลยบอกว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังต้องการความช่วยเหลือ เพราะเรือของทั้งหมดกำลังเจอกับพายุลูกใหญ่ ยามชายฝั่งจึงพยายามถามพิกัดจากจอห์น ซึ่งหลังจากที่จอห์นได้บอกพิกัดเรือไปแล้ว พวกเขาเนี่ยจึงบอกว่าอีกประมาณ3ชั่วโมง จะมีเรือขนส่งสินค้า2ลำผ่านทางไปหาคุณ เขาเลยอยากจะให้จอห์นและทุกคนเนี่ยพยายามอดทนจนถึงตอนนั้น แต่ดูเหมือนว่าจอห์นเนี่ยจะรอจนถึงตอนนั้นไม่ได้ เนื่องจากว่าเม็กได้รับบาดเจ็บและต้องการการรักษาโดยด่วน เขาจึงรีบไปบอกให้เดฟเปลี่ยนทิศทางกลับไปยังชายฝั่งทันที แต่เดฟนี่ก็ไม่เห็นด้วย เพราะเธอคิดว่าพวกเขาควรรออยู่ที่นี่เพื่อรอการช่วยเหลือมากกว่า จอห์นจึงพยายามอธิบายบอกว่าตอนนี้เม็กเนี่ยได้รับบาดเจ็บและต้องรีบพาเธอไปที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุด หากพวกเขากลับไปที่ชายฝั่งตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมง แต่หากรอการช่วยเหลือ พวกเขาเนี่ยอาจต้องอดทนรอกันถึง3ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ จากนั้นจอห์นเนี่ยจึงไล่ให้เดฟและมาร์คลงไปอยู่กับแบรดที่ใต้ท้องเรือ ส่วนเขาเนี่ยจะเป็นคนบังคับเรือเอง โดยเดฟพยายามติดต่อไปหายามชายฝั่งอีกครั้ง เพื่อรายงานสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งในเวลาเดียวกัน จอห์นเนี่ยก็ได้มองไปเห็นคลื่นขนาดยักษ์ที่โผล่มาต่อหน้าเรือของพวกเขา โดยมันเนี่ยได้พุ่งตรงมาที่เรือของพวกเขาทันที และคลื่นนั่นก็ได้ซัดเรือของทั้งหมดจนเกิดล่ม ทุกคนต่างพยายามเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น พวกเขาได้รีบว่ายไปรวมกันที่เรือชูชีพ ซึ่งทุกคนต่างก็หวาดกลัวกันมาก จอห์นเนี่ยจึงพยายามปลอบทุกคน พร้อมบอกว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องผ่านพายุลูกนี้ไปให้ได้ และทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย อีกเดี๋ยวยามชายฝั่งเนี่ยก็จะมาเจอพวกเขาแล้ว ตัดมาที่ยามชายฝั่ง ตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งหมดเนี่ยกำลังวุ่นกับการเร่งช่วยตามหาเรือที่กำลังประสบปัญหาพายุเช่นเดียวกัน พวกเขาได้รับรายงานมาว่ามีเรืออีกกว่า 20 ลำที่กำลังต้องการความช่วยเหลือ โดยยามชายฝั่งคนหนึ่งได้พยายามติดต่อกลับไปหาเรือของจอห์น แต่ทว่าตอนนี้เรือของจอห์นเนี่ยดันล่มไปแล้ว เธอเนี่ยจึงไม่สามารถติดต่อกลับไปหาพวกเขาได้ 6 ชั่วโมงต่อมา ทั้งหมดได้เกาะอยู่ข้างเรือชูชีพและดูเหมือนว่าเรือของพวกเขาเนี่ยจะถูกพายุซัดและได้จมหายไปซะแล้วทั้งหมดยังคงเฝ้ารอการช่วยเหลือจากนั้นหนังเนี่ยก็จะเผยให้เราได้เห็นครับว่าตอนนี้บาดแผลที่ขาของเม็กเนี่ยได้มีเลือดไหลออกมาไม่ยอมหยุดซึ่งหากปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปมันคงไม่ดีแน่แบรดเลยเสนอให้พวกเขาช่วยพาตัวเม็กขึ้นไปบนเรือชูชีพก่อนจากนั้นจู่ๆมาร์กเนี่ยก็ได้ถามเดฟว่าเธอเตะเขาทำไม เดฟเนี่ยจึงบอกว่าเธอไม่ได้ทำซึ่งทุกคนเนี่ยก็รู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ใต้ผิวน้ำ และพอเม็กตัดสินใจดำลงไปดูเธอเนี่ยก็ได้มองไปเห็นฝูงฉลามที่กำลังว่ายลายล้อมพวกเขาอยู่พวกเขาทั้งหมดเนี่ยจึงพยายามจะขึ้นไปบนเรือชูชีพต่างคนต่างแย่งกันปีนขึ้นไปเรือชูชีพเนี่ยจึงเกิดพลิกคว่ำ จากนั้นมาร์กเนี่ยจึงรีบปีนขึ้นไปทันทีทุกคนจึงรีบตะโกนบอกให้เขาลงมาก่อนเพราะพวกเขาเนี่ยจะต้องรีบพลิกเรือกลับแต่มาร์กเนี่ยก็ไม่ยอมฟังและบอกว่าเขาจะไม่ยอมกลับลงไปเด็ดขาดเพราะในน้ำนั่นมีฝูงฉลามอยู่ใครจะลงไปให้โง่ทุกคนจึงช่วยกันดึงตัวเขาลงมาและสามารถพลิกเรือกลับไปได้สำเร็จ จากนั้นพวกเขาเนี่ยจึงพยายามขึ้นไปบนเรือชูชีพโดยให้ผู้หญิงรีบขึ้นไปก่อนส่วนผู้ชายก็ขึ้นตามไปทีหลังซึ่งในเวลาเดียวกันฉลามเนี่ยก็ได้ว่ายตรงมาที่พวกเขา ทั้งหมดจึงรีบขึ้นไปบนเรือทันที โดยแบสสามารถขึ้นมาบนเรือได้เป็นคนสุดท้ายและสามารถลอดจากฉลามมาได้อย่างหวุดหวิดฉลามพวกนั้นจึงพยายามชนเรือของพวกเขา จอห์นจึงได้ทำการประเคนบาทาใส่มันไปหนึ่งทีแต่พวกมันเนี่ยก็ไม่ยอมหยุดจนจอห์นเนี่ยเสียหลักหงายหลังตกเรือไป ทุกคนจึงรีบช่วยจอห์นกลับขึ้นมา ตอนนี้ทุกคนกำลังสติแตกและต่างร้องโวยวายกันยกใหญ่จอห์นเนี่ยจึงบอกให้ทุกคนเงียบก่อนเพราะการที่ทุกคนแหกปากและทำให้เรือขยับไปมาแบบนี้มันก็อาจทำให้ฉลามพวกนั้นมาสนใจพวกเขาไปมากกว่าเดิม ในเวลาเดียวกันเหล่ายามชายฝั่งก็ได้ทำการส่งเครื่องบินออกไปค้นหาคนที่ขาดการติดต่อพวกเขาได้เร่งวางแผนค้นหาเรือที่หายไปอย่างสุดความสามารถ ตอนนี้หลังจากที่เรือของพวกเขาเกิดล่มเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปถึง31ชั่วโมงแล้วบาดแผลของเม็กยังคงแย่ลงเรื่อยๆจอห์นจึงนำเข็มขัดมารัดขาของเธอและบอกว่าต้องรีบมัดมันก่อนที่แผลเนี่ยจะแพร่กระจายเชื้อแต่มาร์กเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยเพราะเสียงของเม็กเนี่ยจะล่อให้พวกฉลามมาคว่ำเรือของพวกเขา จอห์นเลยสั่งให้มาร์คหุบปากจากนั้นเขาจึงใช้เข็มขัดรัดขาของเม็กทันทีเธอจึงกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดมันเลยดึงดูดให้เหล่าฉลามเริ่มเข้ามาชนเรือของพวกเขาอีกครั้ง มาร์คจึงได้พยายามห้ามจอห์นและได้โยนเข็มขัดนั่นทิ้งไปทันที จอห์นที่เห็นแบบนั้นเนี่ยจึงเริ่มโมโหเขาได้พุ่งเข้าไปเล่นงานมาร์คและจับหน้าของมาร์คไปจุ่มน้ำ ฉลามเนี่ยจึงว่ายตรงมาที่พวกเขาทันที แต่แบล็ดเนี่ยก็ได้เข้ามาห้ามจอห์นไว้ซะก่อนมาร์คเนี่ยจึงหาว่าจอห์นกลายเป็นบ้าไปแล้วเพราะเมื่อกี้เขาเนี่ยเพิ่งช่วยทุกคนเอาไว้ยังไงเม็กก็ต้องตายเพราะบาดแผลนั่นอยู่แล้วเพราะงั้นเขาเนี่ยจะไม่เอาชีวิตของตัวเองมาเสี่ยงเพราะคนอื่นเด็ดขาดจากนั้นมาร์คเนี่ยจึงโทษจอห์นว่าจอห์นเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทั้งหมดต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้จอห์นเนี่ยจึงพยายามปลอบใจเม็กและบอกว่าทุกอย่างจะต้องไม่เป็นไร ในคืนนั้นจอห์นเนี่ยก็นอนไม่หลับเขาได้คิดทบทวนเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นและพูดปลอบใจตัวเองว่าอีกไม่นานพวกเขาเนี่ยก็จะถึงฝั่งและได้บ่นพึมพำอยู่คนเดียวราวกับคนเสียสติ เช้าวันรุ่งขึ้นจอห์นได้ตื่นขึ้นมาเป็นคนแรกและได้มองไปเห็นเกาะแห่งหนึ่งเขาเนี่ยจึงรีบโดดลงน้ำและรีบว่ายไปยังเกาะนั่นทันที ซึ่งในขณะที่จอห์นกำลังว่ายน้ำอยู่นั้นเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงทุกคนที่ตะโกนบอกให้เขารีบว่ายกลับมา จอห์นเลยพยายามอธิบายว่าเขาเนี่ยจะว่ายไปที่เกาะเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ทว่าหลังจากที่เขาหันไปมองมันอีกทีเกาะนั่นก็ได้หายไปซะแล้วดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะเป็นเพียงแค่ภาพหลอนนะครับจอห์นเนี่ยจึงพยายามว่ายกลับไปหาทุกคนและในตอนนั้นเองจอห์นก็ได้มองไปเห็นว่ามีฉลามตัวหนึ่งกำลังว่ายตรงมาที่เขาเช่นกัน เขาเนี่ยจึงรีบว่ายน้ำอย่างสุดกำลัง ทุกคนพยายามจะเอื้อมมือเพื่อช่วยจอห์นขึ้นมาแต่ทว่าในวินาทีสุดท้ายฉลามเนี่ยก็ได้โผล่มาเล่นงานเขาซะก่อน โดยมันได้งับร่างของเขาและลากหายลงไปในน้ำ ทุกคนต่างตกใจและช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้พวกเขาได้สูญเสียจอห์นไปซะแล้ว จากนั้น 59 ชั่วโมงหลังจากเหตุการณ์เรือล่มทั้งหมดยังคงนั่งรอคอยความช่วยเหลืออยู่ท่ามกลางมหาสมุทรและพวกเขาก็ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยสักนิด โดยเดฟได้สังเกตไปเห็นว่าตอนนี้ฝูงฉลามพวกนั้นเนี่ยได้หายไปแล้ว มาร์กเนี่ยจึงเริ่มนำน้ำมาชำระร่างกายของเขาเพื่อทำให้ตัวเองสดชื่น ส่วนคนอื่นที่เห็นว่ามันปลอดภัยแล้วจึงเริ่มนำน้ำมาล้างหน้าล้างตาเช่นกัน และด้วยความกระหายมาร์กเนี่ยจึงนำน้ำทะเลขึ้นมาดื่มและเมื่อเขาดื่มน้ำทะเลเข้าไปมันเลยทำให้เขารู้สึกกระหายน้ำไปมากกว่าเดิมเขาเนี่ยจึงเริ่มดื่มมันเข้าไปอีกเดฟและแบลดที่เห็นแบบนั้นจึงพยายามจะเข้าไปห้ามมาร์คและบอกว่าน้ำทะเลเนี่ยมันกินไม่ได้ แต่มาร์คเนี่ยก็ไม่ยอมฟังเขายังคงตักน้ำทะเลขึ้นมาดื่ม แบลดเนี่ยจึงได้ใช้กำลังกับเขาจนสุดท้ายมาร์คเนี่ยก็ยอมหยุด 81 ชั่วโมงหลังจากเหตุการณ์เรือล่มจู่ๆมาร์คเนี่ยก็เริ่มมีอาการหลอน เมกจึงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาเดฟเลยบอกไปว่าน้ำทะเลที่มาร์คดื่มเข้าไปเนี่ยมันทำให้เขากลายเป็นบ้าจากนั้นมาร์คจึงเริ่มเห็นภาพหลอนเขาได้ลุกขึ้นยืนและถามกับทุกคนว่าเห็นฉลามนั่นไหม ทุกคนเนี่ยจึงพยายามบอกว่ามันไม่มีอะไรรีบนั่งลงซะ จากนั้นมาร์คเนี่ยจึงเริ่มสติแตกเขาได้ร้องตะโกนท้าทายฉลามและพยายามกระโดดไปมาเพื่อล่อให้พวกฉลามมาหาพวกเขาซึ่งสุดท้ายเหล่าฝูงฉลามเนี่ยก็ได้กลับมาจริงๆโดยมันได้โผล่มาลายล้อมเรือของพวกเขาอีกครั้ง ซึ่งมาร์คเนี่ยก็ยังไม่ยอมหยุดเขาได้ร้องตะโกนท้าทายพวกมันและพยายามจะทำให้เรือของพวกเขาล่ม แบล็จึงรีบเข้าไปห้ามและได้จับเขาไว้ โดยเขาพยายามบอกให้มาร์คตั้งสติเพราะไม่งั้นพวกเขาเนี่ยจะตายกันหมดมันเลยทำให้มาร์คเนี่ยเริ่มใจเย็นลง และเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างเริ่มสงบมาร์คเนี่ยจึงได้ทิ้งตัวลงนอนที่ขอบเรือและทันใดนั้นฉลามมันก็ได้โผล่มาโฉบตัวมาร์คลงไปในน้ำ โดยมาร์คพยายามจะว่ายกลับไปขึ้นเรือแต่สุดท้ายเขาเนี่ยก็ถูกฝูงฉลามรุมเล่นงานและลากร่างของเขาหายไปในทะเลอีกคน มันเลยทำให้ตอนนี้พวกเขาเนี่ยเหลือกันอยู่แค่3คนแล้วครับ กลางดึกคืนนั้นทั้งสามยังคงนอนรอการช่วยเหลืออย่างสิ้นหวัง เม็กได้บอกกับแบรดไปว่าตอนนี้ขาของเธอเนี่ยไม่รู้สึกเจ็บแล้วจากนั้นเธอเนี่ยจึงบอกว่าจอห์นไม่ได้อยากให้ทุกอย่างมันกลายเป็นแบบนี้เขาแค่ต้องการจะช่วยเธอ เม็กได้เล่าให้ทั้งสองคนฟังว่าเธอกับจอห์นเนี่ยวางแผนจะแต่งงานและย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขซึ่งเธอเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตของคนเรามันจะสั้นถึงขนาดนี้เธอยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำ แบรดจึงได้เข้าไปปลอบใจเม็กและบอกว่าอีกไม่นานก็จะมีคนมาช่วยเราแล้วเพราะงั้นช่วยอดทนหน่อยนะ จากนั้นเช้าวันต่อมาเม็กเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปโดยมีแบรดที่ยังคงโอบกอดร่างของเธออยู่ เดฟจึงบอกไปว่าเม็กเนี่ยได้ตายไปแล้วและเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วทั้งคู่เลยตัดสินใจค่อยๆนำร่างที่ไร้วิญญาณของเม็กไปปล่อยลงทะเล ตัดมาที่สำนักงานของยามชายฝั่งโดยพวกเขาได้รับรายงานจากเครื่องบินที่ส่งไปช่วยเหลือว่าไม่พบเรือของจอห์นทั้งหมดจึงสรุปว่าคนบนเรือเนี่ยได้ตายไปแล้ว แต่กลับมาที่เดฟและแบรดทั้งสองได้หายตัวไปนานกว่า109ชั่วโมงแล้วและตอนนี้แบรดเนี่ยก็ดูเหมือนจะป่วย โดยเดฟได้เฝ้าดูจนแน่ใจว่าพวกฉลามเนี่ยมันไม่อยู่แล้วจากนั้นเธอเนี่ยจึงบอกกับแบรดว่าพวกเขาต้องนำน้ำสกปรกที่อยู่ภายในเรือออกเพราะมันเนี่ยจะทำให้ตัวของพวกเขาเปียกและไม่สบายเธอเลยอยากจะให้แบรดมาช่วยเธอพลิกเรือเพื่อนำน้ำทั้งหมดออกไป แต่แบรดก็ยังกังวลเรื่องฉลาม เดฟเลยอธิบายว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยปลอดภัยเพราะเธอเฝ้าดูและไม่เห็นพวกมันมานานแล้วสิ่งที่พวกเขาต้องทำคือแค่พลิกเรือและรีบกลับขึ้นมาก็เท่านั้นเอง ซึ่งพอวางแผนกันเสร็จทั้งคู่จึงเริ่มพลิกเรือกันทันที ทั้งสองได้เข้าไปยังท้องเรือจากนั้นเดฟจึงบอกให้แบรดรีบพลิกเรือกลับเพราะตอนนี้เลือดที่อยู่บนเรือเนี่ยได้ปะปนลงทะเลไปแล้วและเลือดพวกนั้นมันก็อาจจะดึงดูดให้พวกฉลามกลับมาหาพวกเขาก็ได้ ซึ่งแบรดเนี่ยก็เหมือนจะไม่ไหวแล้วครับเดฟจึงพยายามขอร้องให้เขาช่วยเธอเพราะไม่อย่างนั้นทั้งสองเนี่ยก็ต้องตายกันทั้งคู่ สุดท้ายพวกเขาจึงได้ช่วยกันจนสามารถพลิกเรือกลับมาได้สำเร็จทั้งคู่ต่างเหน็ดเหนื่อยกันมากๆเดฟเนี่ยจึงรีบตะกายขึ้นไปบนเรือทันทีในขณะที่แบรดกำลังลอยตัวหมดแรงอยู่ข้างเรือจากนั้นเธอเนี่ยจึงพยายามจะช่วยดึงตัวแบรดขึ้นมาซึ่งในตอนนั้นเองเธอก็ได้มองไปเห็นฉลามตัวหนึ่งที่กำลังมุ่งหน้ามาหาทั้งสอง และไม่นานแบรดเนี่ยก็ได้หมดแรงและได้จมลงไปในน้ำ แต่ทันทีที่เขาลืมตามาเห็นฉลามที่กำลังจะว่ายตรงมาแดกเขาแบรดเนี่ยจึงได้มีแรงฮึดขึ้นมาทันทีเขาได้ว่ายกลับขึ้นมาบนผิวน้ำและด้วยความช่วยเหลือจากเดฟเขาเนี่ยจึงสามารถกลับขึ้นมาบนเรือได้สำเร็จ ในคืนวันนั้นแบรดได้นอนมองดูดาวบนฟ้าและคิดว่ามันเนี่ยอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้เห็นอะไรที่สวยงามแบบนี้แล้วก็ได้ตอนนี้เขาทั้งเหนื่อยและทั้งหมดหวังเขาได้คิดทบทวนเรื่องต่างๆในชีวิตจากนั้นแบรดก็ได้เผลอหลับไป เช้าวันต่อมา 131 ชั่วโมงหลังจากที่พวกเขาหายตัวไป แบรดได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ซึ่งพอเขามองออกไปแบรดเนี่ยก็ได้เห็นเรือขนาดใหญ่ลำหนึ่งที่กำลังแล่นผ่านมา เขาและเดฟจึงรีบตะโกนและโบกมือขอความช่วยเหลือจากเรือลำนั้น แต่ดูเหมือนว่าคนบนเรือลำนั้นเนี่ยจะมองไม่เห็น ทั้งสองเลยตัดสินใจกระโดดลงทะเลและรีบว่ายน้ำไปหาเรือนั่นทันที และไม่นานพวกลูกเรือเนี่ยก็ได้มองไปเห็นพวกเขาทั้งสอง กัปตันจึงได้ทำการหยุดเรือทันที ลูกเรือจึงทำการโยนห่วงยางไปให้พวกเขาทั้งคู่ แบลดจึงบอกให้เดฟรีบว่ายตามเขามา แต่เดฟเนี่ยก็บอกว่าเธอทำไม่ได้ ดูเหมือนว่าตอนนี้เดฟเนี่ยจะหมดแรงแล้วครับ ซึ่งพอแบลดว่ายไปถึงห่วงยาง เขาเนี่ยก็ได้มองไปเห็นฉลามที่กำลังว่ายตรงไปหาเดฟ แบลดเนี่ยจึงรีบว่ายน้ำกลับไปเพื่อช่วยเธอทันที แต่ถ้าว่าเดฟเนี่ยก็ดันหมดแรงและได้จมลงไปใต้ผิวน้ำซะก่อน ซึ่งในขณะที่เดฟกำลังจะถูกเหล่าฉลามว่ายมางับ แบลดเนี่ยก็ได้โผล่ไปช่วยเธอไว้ได้ทันเวลาพอดี โดยเขาได้พยายามอย่างสุดกำลังเพื่อช่วยเดฟ กัปตันเรือที่เห็นแบบนั้นจึงสั่งให้พวกลูกเรือเป่าแตรเพื่อช่วยพวกเขาทั้งสอง ซึ่งพอฉลามเหล่านั้นได้ยินเสียงแตรพวกมันเนี่ยจึงเกิดกลัวและว่ายน้ำกลับไปทันที และทั้งสองก็สามารถรอดพ้นเหตุการณ์ในครั้งนั้นมาได้ ทั้งคู่ได้ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเป็นเวลานานถึง 8 วัน เพื่อรักษาอาการขาดน้ำและขาดสารอาหารขั้นรุนแรง หลายเดือนต่อมา เดฟได้ประสบความสำเร็จในฐานะนักเขียนและวิทยากร โดยเธอได้เขียนหนังสือเรื่องการเอาตัวรอดในเหตุการณ์ครั้งนั้น และเธอเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปในปี 2012 ส่วนแบรดเขาเนี่ยต้องดิ้นรนรักษาอาการบาดเจ็บอยู่นานหลายปี ซึ่งในปัจจุบันเขาเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่ แบรดได้กลายเป็นกัปตันเรือ และได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกเมียของเขาอย่างมีความสุข และหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปทั้งหมด 5.3 คะแนน เช่นเดิมครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ